สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเหรียญหนึ่งบาทวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือเหรียญวัดพระแก้ว ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มาให้รับชมกันนะคะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดหนึ่งบาทค่ะ ลักษณะของตัวเหรียญนะคะ จะเป็นโลหะสีขาว จะเป็นทองแดงผสมนิกเกิล วงขอบนอกจะมีเฟืองจักรค่ะ ส่วนขนาดของเส้นผ่านศูนย์กลางจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ทางด้านหน้าของเหรียญค่ะ จะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ซึ่งจะผินพระพักตร์ไปทางเบื้องซ้ายค่ะ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ ทรงฉลองพระองค์ครุย และภายในวงขอบเหรียญค่ะ ทางด้านซ้ายนะคะ จะมีข้อความคำว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนขอบเหรียญทางด้านขวาค่ะ จะมีข้อความคำว่ารัชกาลที่เก้า ทางด้านหลังของเหรียญค่ะ จะมีรูปวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และทางเบื้องบนของขอบเหรียญนะคะ จะมีข้อความคำว่าประเทศไทย พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยจะมีจุดกลมคั่นระหว่างข้อความทั้งสองข้อความค่ะ และทางเบื้องล่างนะคะ ตรงขอบเหรียญ จะมีตัวเลขซึ่งบอกราคาว่า หนึ่ง บาท ซึ่งจะเป็นตัวเลขหนึ่งไทยและหนึ่งอาราบิก โดยจะมีข้อความคำว่าบาทค่ะ อยู่ระหว่างเลขหนึ่งไทยและหนึ่งอาราบิก และทางด้านล่างของข้อความคำว่าบาทค่ะ จะมีตรานกวายุภักษ์อยู่ และภายในตรานกวายุภักษ์เนี่ยจะมีตัวเลขย่อของปีพุทธศักราชที่ผลิตเหรียญออกใช้นะคะ ซึ่งเหรียญหนึ่งบาทนี้นะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่โค้ดค่ะ และจะมีโค้ดอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันค่ะ เหรียญแรกนี้จะเป็นโค้ดยี่สิบห้านะคะ เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูชัดๆค่ะ นี่นะคะ โค้ดยี่สิบห้า เหรียญต่อไป เหรียญที่สองจะเป็นโค้ดยี่สิบหกค่ะ นี่นะคะ เราพยายามซูมให้ดูนะคะ ต่อไปค่ะ เหรียญนี้จะเป็นโค้ดยี่สิบเจ็ดนะคะ เราจะพยายามซูมเท่าที่เราทำได้นะคะ เหรียญต่อไปค่ะ เหรียญนี้จะเป็นโค้ดยี่สิบแปดค่ะ นี่นะคะ และนี่ก็จะเป็นเหรียญหนึ่งบาท วัดพระแก้วแบบครบโค้ด สี่เหรียญและสี่โค้ดนะคะ ซึ่งจะมีโค้ด ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบแปด ค่ะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเหรียญหนึ่งบาท วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า แบบครบโค้ดเลยนะคะ และเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมีเหรียญอะไรมาให้รับชมกันอีก อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ